สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับของขึ้นชื่อแห่งเมืองปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะครับ นั่นคือปลากระบอกล้าสูตรดั้งเดิมของลุงไข่และป้าออง ซึ่งถือได้ว่าเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของที่นี่เลยนะครับ สวัสดีครับลุงพงษ์วันนี้ผมอยากให้ลุงพงษ์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจุดเริ่มต้นของการทำปลากระบอกล้าเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาได้ยังไงครับ
สวัสดีครับผมนายสมพงษ์เชษารมนะครับเป็นประธานศูนย์เรียนรู้การแปรรูปปลากระบอกร้าลุงไข่ป้าอองนะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำรินะครับในโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับเลขเริ่มเดิมทีของการทำปลากระบอกร้าของลุงไก่ป้าอองนะครับเมื่อประมาณ 50 กว่าปีที่ผ่านมาลุงไข่ป้าอองก็คือรับซื้อปลาสดนะครับจากชาวประมงพื้นบ้านนะครับ มาทำเป็นปลากระบอกร้านะครับแรกเริ่มก็คือเอามาขายสดก่อนเหลือจากการขายสดก็นำมาทำเป็นปลากระบอกร้าจนเป็นที่นิยมของผู้บริโภคจากนั้นก็มาทำเป็นปลากระบอกร้าเรื่อยมานะครับแล้วก็ได้มีการพัฒนามีการทำโรงเรือนให้มีมาตรฐาน มีการทำแพคเกจจิ้งแล้วก็เข้ากระบวนการของ OTOP แล้วก็ได้ประกวด OTOP ได้ระดับ 5 ดาวครับผมแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนะครับมีการได้รับรางวัลแล้วก็การันตีมากมายนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมีปลากระบอกร้าปลาจวดร้าปลากุเลาร้าและไข่ปลากระบอกนะครับ
ขอบคุณมากครับลุงพงษ์ก็ตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำปลากระบอกล้ากันนะครับ ไปกันครับ ก่อนเริ่มทำปลากระบอกล้านะครับ เราควรล้างมือให้สะอาด และควรใส่ถุงมือเพื่อความปลอดภัยนะครับ
นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราเลือกปลาสดก่อนนะครับวิธีการเลือกปลาสดก็คือตาปลาตาจะใสนะครับเป็นปลาสดเหมาะที่จะทำมาเป็นปลากระบอกร้านะครับ เริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกก็คือการขอดเกล็ด วิธีการขอดเกล็ดก็คือขอดค่อยๆขอด ใช้ปลายมีดขอดลงไป ขอดให้สะอาดนะครับแล้วก็นำมาแช่น้ำนะครับ หลังจากเราที่เราขอดเกล็ดปลาเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาตัดหัวครับตัดหัวปลาเพื่อแยกไตปลาและก็ไข่ปลาออกนะครับ วิธีการตัดนะครับ หลังจากเราตัดหัวปลาเสร็จนะครับเอาหัวปลานี้เราพาไปเลี้ยงปลากระพงนะครับหรือไปเลี้ยงปูนะครับเราจะไม่ทิ้งนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากเราตัดหัวปลาเสร็จแล้วนะครับเราจะมาแยกไตปลานะครับวิธีการก็คือเอาตรงนี้ออกก่อนแล้วก็ดัน แล้วก็แยก ไตปลาแล้วก็ไข่ปลา แล้วก็ตัวปลาไตปลาเราพาไปหมักเป็นไตปลาแล้วก็นำไปแกงไตปลาส่วนไข่เราจะไปตากแห้งแล้วก็เป็นของฝากของขึ้นชื่อของปากพนังไข่ปลากระบอกแห้งครับขั้นตอนต่อไปเราจะเอาปลาที่เราทำแล้วนะครับไปล้างตากข้างในโรงเรือนนะครับเราจะมาล้างปลาที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเพื่อนำมาตากนะครับล้างปลาจนน้ำใสนะครับเพื่อความสะอาดของตัวปลานะครับมันจะเก็บไว้ได้นานครับหลังจากเราล้างสะอาดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปตากที่แผงตากปลานะครับต่อไปเราจะมาตากบนแผงนะครับ โอเคเอาช่วยกันตากเอาหัวลงตากให้เป็นระเบียบแบบนั้นนะครับมันจะไม่ได้กินพื้นที่มันจะได้ หลังจากเราตากปลาบนที่ตากปลาแล้วนะครับจากนั้นตากประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ตัวปลาแห้งนะครับหลังจากนั้นเราจะนำไปหมักเกลือไว้1คืนนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะตามไปดูวิธีการหมักเกลือกันครับหลังจากเราตากแดดมาประมาณ 4-5 ชั่วโมงแล้วนะครับเราขั้นตอนต่อไปจะเป็นการหมักเกลือนะครับวิธีการหมักครับเอาเกลือใส่ในตัวปลานะครับประมาณครึ่งหนึ่งครับ เราหมักเกลือไว้เรียบร้อยแล้วครับเราจะนำไปหมักไว้1คืนนะครับพอรุ่งเช้าเราจะไปตากอีกประมาณ 4-5 ชั่วโมง เป็นนั้นว่ารับประทานได้เลยครับครับหลังจากเราหมักปลาไว้1คืนแล้วนะครับเราจะนำมาตากแดดอีก1วันนะครับเราจะมาตากกันแล้วก็พลิกปลาเพื่อว่าให้ปลามันแห้งทั้งสองฝั่งนะครับก็ต้องให้ฝั่งนี้แห้งด้วยแล้วก็ฝั่งด้านล่างแห้งด้วย มันจะได้แห้งทั้งสองฝั่ง ครับผมหลังจากที่เราตากปลาในโรงเรือนประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะครับจากนั้นเราก็มาแพ็คเพื่อจำหน่ายนะครับจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับแพ็คตามขนาดตัวปลานะครับเราจะเอาไปจำหน่ายตามงานโอท็อปต่างๆและก็จำหน่ายที่ตลาดร้อยปีเมืองปากพนังนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณลุงพงษ์มากนะครับที่ให้พวกเราได้เรียนรู้การทำปลากระบอกร้านนะครับ
ครับผม
สุดท้ายนี้ใครอยากลิ้มลองรสชาตินะครับ เดี๋ยวจะให้ลุงพงษ์ฝากร้านนะครับ
ครับผมก็ร้านลุงไก่ป้าอองนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับ ผลิตภัณฑ์เราก็มีแหล่งจำหน่ายอยู่ที่ตลาดร้อยปีปากพนังนะครับ นอกจากมีปลากระบอกล้าเรายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆมากมายครับเป็นอาหารทะเลแปรรูปและก็อาหารสด ของดีของปากพนังมีการจำหน่ายอยู่ทุกวันนะครับนอกจากนี้เรายังมีเพจ Facebook นะครับเพจปลากระบอกร้าปากพนังลุงไก่ป้าอองนะครับสามารถติดตามและก็สั่งซื้อกันได้ส่วนเบอร์โทรก็เบอร์โทร 0857976153 และก็ 0872751127 นะครับ อยากฝากปลากระบอกร้าของดีของขึ้นชื่อของปากพนังไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ